แตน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 มาแล้วค่ะ ฟันขาวสะอาดใสเกลี้ยงนะคะ น้ำลายไม่บูดนะคะ วันนี้กับยาสีฟันนะคะ เอ อาร์ Herb นะคะ ตัวนี้มีสารสกัดพิเศษนะคะ จากว่านหางจระเข้ค่ะ แล้วก็สาระแหน่นะคะ แล้วก็มีพิมเสนนะคะ แล้วก็มีน้ำมันกานพลูค่ะ แล้วก็มีพิมเสนนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสมุนไพรธรรมชาติค่ะ เป็นออร์แกนิกนะคะ แล้วก็สมุนไพรแบบเข้มข้นนะคะ รสชาติก็คือบอกได้เลยว่าเย็นชุ่มชื่น ป้องกันน้ำลายบูดค่ะ ใครที่สูบบุหรี่มีกลิ่นปาก แล้วก็ปวดฟันฟันแมงนะคะ ขูดหินปูนช่วยได้เลยค่ะ แปรงแค่ครั้งเดียวรู้เลยนะคะ ประธานนะคะไปประชุมหลาย ๆ ที่นะคะ ก็เอาแปรงไปด้วยค่ะ เอาแปรงฟันเปล่าไปด้วย แล้วก็บีบให้ลองในห้องประชุมเลยค่ะ ประชุมเสร็จออกไปแปรงในห้องน้ำแล้วก็กลับมานะคะ ก็สั่งซื้อทุกคนเลยค่ะ ยาสีฟันนี้ดีจริง ๆ มีสมาชิกผู้นำนะคะบอกว่า โดนตะขาบกัดค่ะ ที่กาฬสินธุ์นะคะ สายคุณแม็ก แต่วันนี้นะคะ เอายาสีฟันเนี่ยค่ะ ไปทาพิษของตะขาบนะคะ หมดผึ้งต่อยแมลงสัตว์กัดต่อย ตัวนี้ช่วยได้นะคะ หยิบเป็นของใช้คู่บ้านนะคะ แปรงทุกวันสั่งทุกเดือนนะคะ อย่าลืมนะคะ แนะนำนะคะ โปรโมชั่นดีๆนะคะ มีแถมสบู่ ห้าแถมหนึ่ง สิบแถมสอง แล้วแต่ช่วงเทศกาลจับคู่โปรวันนี้นะคะ รักสายยอดก็สามารถแปรงฟันได้กับ AR Marvel ทุกเดือนใช้แล้วยิ่งรักนะคะ ขาดไม่ได้เลย หลอด ห้าสิบ กรัมนะคะ แต่เข้มข้นใส่เท่าหัวไม้ขีดนะคะ แปรงครั้งเดียวพาไปทั่วโลกนะคะ อย่าลืมสั่งนะคะ ขอบคุณค่ะ